แหมมีซันรูฟไว้เปิดโชว์แบบนี้นะครับผมตัวท็อปแน่นอนกับตัวของ Accord จี สิบ ครับ สองจุดศูนย์ Hybrid Tech คันนี้ปี สองพันสิบเก้า มากับตัวของสีขาวหล่อสวยนะครับ เท่ดูดีภูมิฐานสุดๆ และที่สำคัญคือท็อปที่สุดแล้วนะครับผมใน generation นี้นะอ่ะมาดูนะครับผมตัวนี้ก็ถ้าเบื้องต้นนะรอบๆเลยคือได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้รอบคันนะครับผมด้านหน้าก็จะมีตัวกล้องอยู่ที่โลโก้ของตัว Honda เขาเลยนะครับผมครบสวยจริงๆนะครับเพราะสวยงามนะครับผมได้เป็นตัวไฮบริดเรื่องของความประหยัดเรื่องของอะไรก็มาเต็มนะครับผมรอบคันสีสวยงาม body เดิมนะครับผมสวยจัดๆเลย แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นภายในสีดำมาป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันไปดูกันเรื่องออปชันต่างๆนะครับแล้วก็สภาพในตัวของภายในว่าเป็นยังไงกันบ้างป่ะเข้าไปดูกันครับเข้ามาแล้วก็สวยงามแสงสว่างจากด้านบนรับกันมาจากตัวของซันรูฟที่มีแค่ตัวท็อปเท่านั้นนะครับสำหรับในตัวของ Honda นะคอนโซลหน้าหรืออะไรต่างๆเดิมสวยงามนะครับผม paddle ด้านหน้าตัวนี้มีให้ใช้งานได้นะครับผมอะไรเป็น multifunction ให้หน้าจอสวยงามนะครับกราฟิกหรือสกรีนหรืออะไรต่างๆดูโอเคเลยทีเดียวนะครับผมแหมเห็นไหมการตกแต่งภายในของ Honda ผมบอกว่ากินนะใครที่ชอบเรื่องของความหรูหราแล้วก็ใช้งานง่ายๆดูสบายตานะครับผมจัดเรียงสวยๆผมว่า Honda น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของการตกแต่งภายในนะครับผมสวยนะวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้มาดูหรูหราพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับผมที่เท้าแขนที่วางแขนสำหรับคนชอบขับรถมือเดียวนี่ก็มองข้ามไม่ได้นะบางคนชอบบางคนมีพื้นที่นิดเดียวมันก็รู้สึกอึดอัดนะแต่คันนี้คือให้มาแบบกว้างๆเลยนะครับผมสวยงามมากนะครับเบาะหนังนะครับผมก็จะเป็นในโทนของสีดำทั้งหมดด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็ทรงเบาะของเขาก็ดูดีด้วยนะครับผมเรียวไปถึงช่วงของศีรษะนะครับทำให้ประโยชน์นะเวลาที่แบบนั่งด้านหลังนะใครจะมองวิวมองอะไรมันก็ดูโปร่งแล้วก็ดูโล่งขึ้นเห็นไหม Honda เขาคิดมานะครับผมสำหรับในผู้โดยสารด้านหลังด้วยเช่นกันนะครับผมนั่งสบายๆแบบนี้ขับขี่ดีๆแบบนี้แล้วก็ได้ทั้งทีเอาตัวท็อปแบบนี้ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวดูราคากันหน่อยครับว่าเจ้าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับท็อปสุดแล้วของในตัวของ Honda จี สิบ คันนี้ป่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าราคาเท่าไหร่ป่ะ rate ผ่อนนี้จัดไปได้นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ตึ๊ดๆๆเท่านั้นเองนะครับทักมาครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ใครที่เป็นสาวกของ Honda อยู่แล้วหาตัว Accord ใช้หรือหางบผ่อนที่อยู่ใน rate ประมาณนี้อยู่นะครับผมทักกันเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับผมหรือไม่ก็ใครอยากหารุ่นไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างได้สอบถามได้เดี๋ยวให้น้องๆทีมงานโตออโต้คาร์ติดต่อกลับไปครับวันนี้สวัสดีครับฝากคันนี้ไว้ด้วยนะ